ขบวนอะไรอ่ะ แดวู นี่นะคะก็สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะตอนนี้ขบวนที่ รู้สึกว่า44หรือเปล่า กำลังเข้านะคะ สถานีมาอ๋ออันนี้85อันนี้ก็ขบวนรถด่วนพิเศษนะคะที่44ตอนนี้นะคะเมื่อกี้ก็ให้สัญญาณปิ๊บออกมาแล้วเมื่อกี้ ไม่ทันน่ะ ก็ขบวนรถเที่ยวนี้ออกไปแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปทำ ตอนนี้7ก็น่าจะเข้าชาร์จเรียบร้อยแล้ว คงไม่เอาอันนี้ทำต่อหรอกมั้ง อ๋อ พอลากขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ใช่ป่ะเดี๋ยวน่าจะเป็น ขบวนที่40ต่อนะ แต่40มันออกไปแล้วว่า ป่านนี้ไปถึงโค้งมะเดื่อนครปฐมแล้วมั้ง อันนี้น่าจะเอาลงข้างล่างแหละ ก็ถ้าเกิดรถขึ้นมาแล้วนะคะก็จะมีการประกาศว่า นี่คือ ประกาศว่าอะไร จะประกาศว่าทำนองว่าขบวนรถด่วนที่43ขณะนี้ได้ถอยเทียบชานชาลา ที่11แล้ว กำลังจะทำการ ไม่ดิแค่บอกเฉยๆว่ามาถึงแล้วให้ผู้โดยสารขึ้นมารอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่11ก็ พอขึ้นมาแล้วก็ต้องยื่นตั๋วให้กับพนักงานนะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะไม่ยากนะทุกคนสถานีกลางบางซื่อยังเข้าออกได้ปกตินะคะ ก็คือ อาจจะ บนนี้ก็จะไม่มีรถธรรมดานะคะก็จะมีแค่พวกรถเร็วรถด่วนและรถด่วนพิเศษนะคะ ก็รถธรรมดาข้างล่างเลยค่ะชุมทางบางซื่อนะคะก็ยังมีวิ่งอยู่แล้วก็เข้าสถานีกรุงเทพหัวลำโพงด้วยนะทุกคน